สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่วัดบ้านหนองตะเคียนนะครับ อยู่ที่ตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตอนนี้ก็เวลาบ่ายสามโมงครึ่งนะครับ <coughs> นี่ก็เป็นสถานที่เที่ยวอีกหนึ่งแห่งของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ผมก็เพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรกนะครับเนี่ย วัดนี้สร้างแบบผสมผสานศิลปะขอมและล้านนานะครับ อืม ครับผมก็พาทุกคนมาเที่ยวนะครับ โอ้สุดยอดมากนะครับโอ้ว้าว วันนี้เป็นวันจันทร์ที่สิบนะครับ วันจันทร์ที่สิบกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดนะครับ แดดจ้าหน่อยวันนี้ นี่ก็เป็นพระอุโบสถนะครับ ภายในพระอุโบสถก็ ภายในพระอุโบสถจะประดิษฐานพระศรีอริยเมตไตรนะครับ โอ้ ส่วนด้านข้างอุโบสถก็จะเป็น พระพุทธรูปนะครับ ปางสมาธิ ยี่สิบแปด องค์นะครับนี่ โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวเราชมไปทีละ ทีละ ทีละอย่างนะครับ นี่ลูกนิมิตมั้ง หรือว่าอะไร นี่ก็จะเป็น อนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ
วัดหนองตะเคียนเป็นวัดที่สร้างตามแบบผสมผสานศิลปะขอมและล้านนานะครับ โดยช่างฝีมือระดับประเทศวัดหนองตะเคียนเป็นวัดเก่าแก่สร้างประมาณสมัยกรุงศรีอยุธยา ต่อมาได้มีการบูรณะและขยายพื้นที่ใหญ่ขึ้นนะครับ จนกระทั่งอาจารย์หม่อมสามารถเข้าสมาธิย้อนอดีตให้ทราบว่าวัดนี้เป็นวัดสำคัญทางประวัติศาสตร์ เนื่องจากสมเด็จพระเจ้าตากสินได้เคยพาไพร่พลมาพักทัพที่นี่สมัยกอบกู้เอกราชของชาติไทยเรานั่นเองจึงได้สร้างอนุสาวรีย์พระเจ้าตากไว้ที่วัดนี้
อู้สวยงามมากครับ
นี่ก็คือประวัติพอสังเขปนะครับ ทุกคนอาจจะตะกุกตะกักหน่อยนะครับ ต้องขออภัยด้วย
ทางด้านนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับ ปางนั่งสมาธิ มีทั้งหมด ยี่สิบแปด องค์นะครับ โอ้ สวยงามมากนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นรูปปั้น เจ้าแม่กวนเจ้าแม่กวนอิมนะครับ เป็นสระน้ำตรงกลาง โอ้ โอ้ มุมนี้ก็สวยนะครับนะ มาจังหวัดศรีสะเกษก็ไม่ควรพลาดนะครับ แวะมาได้นะครับ วัด อ่า ลืม วัดบ้านหนองตะวัด วัดบ้านหนองตะเคียนนะครับ โอ้ อ่า โอ้ สวยงามมากนะครับทุกคน อ้าโถ แวะมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผมก็บ่เคยมา ก็ค้นหาอยู่ใน Google นะครับ สถานที่เที่ยวจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ผมค้นหาแล้วก็เจอเลย ผมก็เลยว่า เอ้า ลองมาดูสักครั้งนะครับ เป็นสถานที่เก่าแก่นะครับเนี่ย เขาบอกว่า สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ อืม เป็นศิลปะผสมผสาน ขอมกับแบบล้านนานะครับ ขอมกับล้านนา อ่ะ โอ้ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นอุโบสถนะครับทุกคน ข้างในอุโบสถก็จะมีพระศรีอริยเมตไตรนะครับอยู่ สาธุลูกหลานขออนุญาตด้วยครับ โอ้ถูก เป็นภาษาขอม นะครับเนี่ย อืม สาธุลูกหลานขอ เบิ่งนี้ด้วยครับเนี่ย ตรงนั้นก็จะเป็นบริเวณวัดนะครับ ก็จะมีเจ้าแม่ตะเคียนอยู่นะครับ ก็ เชิญชวนทุกท่านนะครับ มาเที่ยวได้นะครับ มากราบไหว้สักการะบูชานะครับ มาเสี่ยงโชคได้นะครับ ตรงนั้นมีเจ้าแม่ตะเคียนอยู่ ครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ โอ้ สุดยอดเลยนะครับเนี่ย เชิญปิดทองไม้ตะเคียนศักดิ์สิทธิ์นะครับโชคลาภมั่งมีทวีคูณนะครับเนี่ย ตามนะ ตำหนักเจ้าแม่ศรีสมานตะเคียนทองนะครับ โอ้สาธุ ทำบุญ มองไหนเนาะ โอ้เนี่ยตู้หยอดนะครับเนี่ย อืม น่าจะตามกำลังศรัทธานะครับ